Surround yourself with inspiring being. ที่นี่ไม่ใช่แค่พื้นที่ให้ความรู้ แต่เป็นพื้นที่สร้างแรงบันดาลใจ มอบประสบการณ์แบบใหม่ เพื่อค้นหาตัวเอง เรียนรู้สิ่งที่ใช่ผ่านการทำงาน เพราะวิธีการเดิมๆไม่สามารถเปิดไปสู่ประตูแห่งโอกาสบานใหม่ได้ หลักสูตรสารสนเทศศาสตร์บัณฑิต โครงการสร้างบัณฑิตพันธุ์ใหม่ หลักสูตรแรกและหลักสูตรเดียวของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่ได้รับคัดเลือกเข้าร่วมโครงการสร้างบัณฑิตพันธุ์ใหม่ ประเภทดีกรี ในกลุ่มอุตสาหกรรมดิจิทัล ด้วยรากฐานอันยาวนานเกือบ ห้าสิบ ปี ของสาขาวิชาสารสนเทศศาสตร์ มีบุคลากรผู้เชี่ยวชาญ มีห้องปฏิบัติการ ตลอดจนแพลตฟอร์มการเรียนรู้อย่างครบถ้วน วันนี้ iSchool KKU จึงพร้อมในการผลิตบัณฑิตนักวิชาชีพที่มีสมรรถนะสูง เพื่อสร้างการเปลี่ยนผ่านเป็นดิจิทัล ในองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล สารสนเทศ และความรู้ หลักสูตร BiS iSchool KKU ประกอบด้วย สี่ โมดูลหลัก ตามสมรรถนะวิชาชีพสารสนเทศ และโมดูลเสริม ที่ทำให้ผู้เรียนมีสมรรถนะสูงขึ้น ส่งเสริมให้ iStudent เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ตามแนวทาง Work Integrated Learning อย่างเข้มข้น ผ่านโครงการ กิจกรรม การฝึกหัดงาน ฝึกฝนงาน และการฝึกปฏิบัติงาน สร้าง Connection เปิดกว้างสู่ธุรกิจที่หลากหลาย มี Capstone Project มากกว่า หนึ่งร้อย ผลงาน ที่สามารถนำไปแก้ Pain Point ขององค์กรได้จริง มีสถานประกอบการภาคเอกชน มากกว่า ห้าสิบ แห่ง รับ iStudent เข้าฝึกประสบการณ์วิชาชีพ เสมือนเป็นพนักงานชั่วคราวเต็มเวลา
Digital Information Specialist.
Information Profession. Data Analyst.
Digital Project Manager. Web Designer.
Digital Marketer.
Customer Service Specialist. System Developer.
Digital Content Creator. Record Manager.
นี่คือโอกาสสำคัญที่เราจะสร้างความเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกัน เพราะเราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องท้าทาย iSchool KKU Inspire Change.